อย่าดูหมิ่น
จิ้งกุ่งว่าตัวเล็ก อาจจะดู
กฐินเด็ก
แต่ยิ่งใหญ่ ไม่กลัวฟ้าเกรงฝน
ลงลุยไป
ขอเพียงให้ เท่านั้นพอ
ภาพแห่งความตั้งใจเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้ เพราะความมุ่งมั่นของเด็กดีวีสตาร์ทุกคน ที่อยากจะสืบสานพุทธประเพณีอันดีงาม ให้มีการทอดกฐิน ทุกวัดทั่วไทย ไร้ซึ่งกฐินตกค้าง และกิจกรรมกฐินสัมฤทธิ์จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากขาดความร่วมมือจากทุกฝ่ายในการขับเคลื่อนและส่งเสริมงานด้านศีลธรรม ให้แผ่ขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ก็อยากให้เด็กดีวีสตาร์ทั่วโลกนะคะ ร่วมมือกันค่ะ พัฒนาวัดของตนเองนะคะ แล้วก็ปรับปรุงให้สะอาดนะคะ แล้วเราก็ค่อยปรับปรุงสิ่งรอบข้างไปเรื่อยๆนะคะ แล้วจะดีค่ะ แล้วก็มันไม่ยากค่ะ ถ้าเราใจเราสู้ค่ะ
ชาวบ้านทุกท่านเลยนะครับ ที่ได้ร่วมบุญทอดกฐินสัมฤทธิ์นะครับ
อาตมา รู้สึกว่า ปลื้ม ปลื้มเป็นติเป็นอย่างมาก ตั้งแต่บวชมา สี่สิบสองพรรษา ยังไม่เคยเห็นเด็ก ที่มาทอดกฐิน แม้แต่ครั้งเดียว ก็เพิ่งครั้งนี้ เป็นครั้งแรก เด็กเล็กอย่างนี้เนี่ย แม้แต่วัดเดียวก็ถือว่าเป็นบุญอันใหญ่หลวงแล้ว แต่นี้หรืออีก หกร้อยกว่าวัด ที่เด็กตั้งใจจะไปทอดอีก น่าอนุโมทนาสาธุที่ทำสิ่งที่ทำได้ยากแต่เด็กดีวีสตาร์สามารถทำได้ เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแม้แต่ผู้ใหญ่ ยังไม่สามารถทอดทีเป็นหกร้อยเจ็ดร้อยวัดอย่างนี้ทำไม่ได้
ถึงแม้ว่าน้ำจะท่วมนะครับและมีอุปสรรคขนาดไหนนะครับแต่เรานั้นก็ไม่ย่านครับมีอุปสรรคก็ไม่ขยาดลำบากก็ไม่หนีนะครับเพราะอุปสรรคจะสอนให้เราฟันฝ่าการเวลาจะสอนให้เราเชี่ยวชาญและสถานการณ์จะสอนให้รู้จักแก้ไขวันนี้ครับเด็กดีวีสตาร์ก็ได้ทำหน้าที่ในการเป็นเด็กดีที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ
ชอบชอบทำให้เด็กได้เข้าถึง กับคำว่าพระพุทธศาสนามากขึ้นทำให้เด็กได้รู้จักมากขึ้นอยากจะให้มีกิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ปลื้มปลื้มปิติในตัวลูกมากเลย <laughs> ปลื้มจนพูดไม่ออกอะค่ะระบายไม่หมดเพราะว่าไม่คิดว่าลูกจะทำได้ถึงขั้นขนาดนี้ทำได้ ทำได้จนมากกว่าที่แม่คิดไว้อะค่ะ
ก็ในปีแรกๆที่เราทำนะคะนักเรียนก็เขาเต็มใจทำแล้วก็เต็มใจทำตลอดทุกๆปีมาตลอดแล้วก็ทำต่อมาจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องมาเรื่อยๆก็ทุกคนก็มีส่วนร่วมเราอาจจะเหน็ดอาจจะเหนื่อยแต่สิ่งที่เราได้มาก็คือลูกหลานของเราในวันข้างหน้าที่สามารถที่จะบำรุงพระพุทธศาสนาได้ซึมซับวัฒนธรรมชาวพุทธและและก็กิจกรรมทางพระพุทธศาสนาที่สามารถที่จะเผยแพร่ออกไปได้คือต่อไปอนาคตก็ต้องสู่ลูกหลานลูกหลานแบบนี้ถ้าลูกหลานทำกิจกรรมเป็นทนุบำรุงศาสนาได้ศาสนาเราก็จะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็จะได้อยู่นานแสนนานค่ะ